สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนาๆทุกๆท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ ผมอาทิซาวแอนด์ไลท์มหาสารคามนะครับ วันนี้ก็เอา power มา ช่วยนะครับ นี่ตัวขับเบสนะครับ เป็น class D นะครับ D 8000นะครับ หรือ D8K นั่นแหละนะครับ ตระกูล class D bridge หม้อแปลงนะครับ นี่นะฮะ ส่วนระบบเสียงเดี๋ยว รอตอน test เสียงเดี๋ยวจะถ่ายทำอีกหนึ่งทีนะครับ นี่นะครับ mix ที่ใช้นะครับ บ้านๆเลยนะฮะ ส่วนชุดเครื่องปรุงนะครับ คอร์ส DB Mark แล้วก็ Power เอกซาวใช้ขับนะครับมอนิเตอร์นะครับ 12 นิ้วนะครับ ข้างละ 2 ดอกนะฮะก็ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเจ้าภาพบอกให้เปิดเบาๆนะฮะ ส่วนชุด PA นะครับ ชุด PA ก็คือชุดที่ผมประกอบขึ้นมานะครับ ทั้ง 4 แท่นเลยนะ 1 2 3 4 นะครับ 4 แท่นเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวบนนะครับ ตัวบนเป็นระบบหม้อแปลง class D นะครับ ตัวหน้าคาวนี่4 channel นะครับ เป็น switching class D นะครับ ส่วนตัวเป็นวัดโวลต์น่ะหน้าวัดโวลต์ของ ตัวนี้น่าจะเป็นระบบหม้อแปลงบวก class AB นะครับ ส่วนตัวล่างนะครับ เป็นรุ่นใหญ่ของผมนะครับ เป็นหม้อแปลง 50 แอมป์แล้วก็เป็น class D นะครับ 8K นะครับ ของ X Lab นะครับ ตัวท็อปเลยนะฮะ ครับ บรรยากาศโดยรวมนะฮะ นู่นนะครับ ตู้มองเห็นไหมเนาะนะนู่น นู่นนะตู้ตรงหน้ารถนะครับ บรรยากาศหน้างานนะฮะ วันนี้เอาตู้มาลงเป็นเทอร์โบนะครับ 18 นิ้ว 2 ใบ แล้วก็ กลางแหลมเนี่ยเป็นของ Amazon ช่างน็อตอีก 2 ใบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ เมื่อเช้าอัดนะครับ ตอนอัด ก็ แรงครับแรง แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ เดี๋ยว ถ้าบางๆจริงๆน่าจะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้พิธีการน่าจะเสร็จนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ นี่ หน้าตู้นะครับ หน้าตู้
เก็บดอกจานมันในสัญญา จักรจันทร์รีไรร้องมาควายน้อยกลางนาต้องเป็นพยาน
นี่ครับ
คำหวานคือรักบริสุทธิ์แล้วมาสะดุ้งอยู่โลก
ตัวบนเป็นระบบ 3 ทางนะครับ ดอกเป็นโกโบรินะครับโครงปั๊มนะครับ ส่วนแหลมน่าจะเป็นแหลม ทั่วไปเลยแหลมตลาด888ทั่วไปเลยนะครับ ช่างน็อตจัดระบบให้นะครับ ส่วน ตู้เบสนะครับ เป็นเทอร์โบนะครับ ดอกทำนะครับ ตอนนี้น้ำเสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ ที่คลออยู่ในคลิปตอนนี้นะ ก็เป็น class D bridge นะครับ class D bridge ซึ่งที่ผมประกอบขึ้นมานะครับ เสียงดีมากๆเลยนะครับ รุ่นใหญ่ ๆ ที่เราใช้ก็คือแรงมากๆนะครับ ที่เราประกอบจำหน่ายก็คือเป็นราคาเริ่มต้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือไฟหลักนะครับ ตอนกลางคืนเราก็มีเสริมนะครับ เสริมก็เป็นไฟหลักนะครับ10หลักนะครับนู่นยาวเหยียดเลยนะครับ ยาวเหยียดเลยนะฮะฝั่งด้านนี้ก็มีเล็กน้อยนะครับฝั่งขาเข้านะครับ ฝั่งเข้านะครับไปที่สถานที่งานนะฮะ โอเคเดี๋ยว ช่วงนี้ก็เจ้าภาพบอกให้เปิดเบาๆแล้วแหละนะครับมัน3 ทุ่มกว่าแล้วนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับช่วงเทศกาลนะไม่ใช่เทศกาลดิช่วงหน้างานจริงนะครับเดี๋ยวถ้าได้อัดยังไงเดี๋ยวจะเอาคลิปมาอัปเดตให้ชมนะครับเดี๋ยวเอาคลิปมาอัปเดตให้ชมเนาะนะครับช่วงอัดนะครับว่าระบบคาร์ดิบิทเนี่ยของ XLab เนี่ยนะมันจะแรงแค่ไหนที่ผมประกอบเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนมันจะทนทานหรือเปล่าเนี่ยครับการใช้งานโหลดครั้งละ3ครั้งละ4มันจะแน่นขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับตู้เบสของเราใช้เป็นดอกทำนะครับ1,200 วัตต์จริงนะครับดอกทำเลยนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมอีกครับ
เจ้าผู้ไทยลำนาอย่าลืม ลืมเด้อ โอ้ วิน ที่ตามหา คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นสืบหาเนื้อยินแต่พอเห็นหน้าแฟนจากขอนแก่นไปอุดรธานีร้องเลยกองสายลมไปแม่ข้างแล้วแม่ซ้ำไว้ให้เรียบกลับไปที่สารคาม ขอเสียงสาวสารคามเนี่ย ขอเสียงสาวขอนแก่นเนี่ยโอ้ ถึงลำพงไม่น่าร้องไห้จนโตแดนไกลน้องจากไกลหายจำจากคำลำโงอารมณ์แก้วใจจะคำลำโพงไปหาซ้ำไว้ที่เวียงจันทน์กราบที่หอนพระลวงให้โดนช่วยให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ไปฝันตามหาน้องทั่วนครเวียงจันทน์เหมือนแมวจอมขวัญเปรียบเทียบจากกันใจตายที่ตามมา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปไหน ฝากพี่ร้องลอยกองสายลมไปแน่ข่าวแล้วแม่ซ้ำ ไว้ให้รีบกลับไปที่สารคาม จดหมายสามซอง เก็บมาเลยครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เปิดแท้แต่สัญญาแยกกันตาย ที่ไหนน้องเลยไม่รู้พงเขา เราขอ รอต้นต่ออยู่ไทย ไม่กลับมา อยู่กับยายคนเดิม จนแก่เฒ่าไม่เลี้ยงเราจนโต ยายจ้า ยายก็ดับแดดิน สิ้นชีวา ต้องกำพร้ามรสุมกลุ่มเต็มที เสียงเขาได้ฟัง วางเวงแวว โอ้ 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 เออ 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 เสียงโทได้ฟัง วังเวงแวว หน้าบวชแล้วรอ รวมน้องพี่ อยากจะบวชเหมือนเขา แต่ชีวิตเราไม่มีพี่น้องเฝ้ามองดู 27 มิถุนา ลารันทดเสียงไว้น้องกล่าวมาโอ้โห เสียงแก้วมา พ่อแม่อยู่ที่ไหน ให้กลับเออ ต่อเพื่อคุณแม่ครับ คนทางฟ้าคุณและคุณค่า ก็เดินจากเธอ
ครับผมคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับ power งานประกอบนะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้ที่เบอร์ 0829203353 นะครับ ID Line ลิงก์ Facebook ก็อยู่ท้ายคลิปเหมือนเดิมเนาะนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับก็ เรื่องน้ำเสียงก็ตามที่ได้ยินตามที่ในคลิปได้อัดเลยนะครับ เสียงอาจจะเข้ากล้องบ้างไม่เข้ากล้องบ้างเนาะนี่ครับก็ ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะปิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บของแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ